เชื่อเขาไม่มีเงินว่ะ
เรียกเลยอันนี้นะ
โอเคโอเค เปิดได้8 รอบ คิดกัน
กระเป๋ายี่ห้ออะไรครับเงิน
400ครับ400
ใครไม่มีตังค์ไหมครับตรงเนี้ยผมมีครับ มีหมดนะ
ผมครับผม
เรียกอะไรครับเรียกเลย
310ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ไอเกียร์ ไอเกียร์
ว่าไงน้อง
พี่ทำอะไรอยู่อะ
ต้องสำรวจแลบอยู่แป๊บนึงพี่เจอคนด้วย
พี่ครับ กลับค่ายเลย ไอเกียร์
ได้น้องแป๊บนึง
เกียร์แลบอยู่ข้างล่างลงไปเปล่า เจ๊ก
นี่กลับเฮเกียร์ครับนี่กลับมาเลย
น้องพี่ไม่รู้ว่าเจอรถใครไม่รู้อะ
เฮเกียร์มาเซ็ตของครับเราจะไปสำรวจเขาวงกต ร้องไห้ปะเนี่ย
ฮะ ไม่ได้ร้องไห้แต่หนูเศร้า
เฮ้ยกูเจอคน
ไม่ต้องเศร้า
2025
อันนี้คือต้องไปทุกคนเหรอพี่โทนี่
ใช่ มันแอบมันหนีพวกกูอะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะก็คนที่ เอาคนที่อยากจะไปสำรวจมั้ง
อ๋อ
ดูแลตัวเองกันดีๆนะทุกคนเลย
โอเคครับพี่ แล้วพี่จะออกมาใช่ป่ะ
ถ้ามีทางออกมาก็จะออก แต่ถ้ามีทางกลับก็ตอบไม่ได้ แต่ถ้ามีทางกลับมันก็ต้องมีทางมาใหม่แหละ แต่มันก็ยังตอบไม่ได้อยู่ดีว่าจะกลับมาตอนไหนปะ
หิวข้าว244ไม่มีข้าวเลยอ่ะขอข้าวหน่อยครับ
หิวข้าว244ไม่มีข้าวเลยค่ะ
ใช่ครับ
แต่มันใช้ได้2 อันแล้วครับ
จริง
ขอบคุณค่ะ
มีใครพอ
เดี๋ยวไปซื้อช็อกโกแลต
ครับ
กลับตอนไหน มันยังไม่ถึงเวลา
เจอชาวลิตที่2025
เดี๋ยวพอถึงเวลา
แล้วคุณ
พี่ต้องกลับไปที่
แล้วอย่างนี้ค่ายนิวเวอร์เราจะ
ไปจบ
พี่โทนี่ครับพี่
ครับน้องชาย
กลับไปแล้วก็อย่าลืมกันนะครับพี่
เฮ้ย
ซึ่งพี่
ไม่ลืมกันหรอก
กลับมาที่นี่เมื่อไหร่อาจจะ
นิวเวิลด์หรอนิวเวิลด์ค่ายนิวเวิลด์ก็เป็นค่ายของเราไง
เออ
สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ต้องเหลือคนที่ยังอยู่แล้วก็ไม่มีคนที่ไม่มีที่ไปก็อยากให้รู้ไว้ว่า
เพราะที่นี่เป็น
ใช้ชีวิตตามหลักการที่อยู่นิวเวิลด์มาก็ดีครับ ส่วนผู้รอดชีวิตใหม่คนไหน ที่เขาประสบปัญหาก็ฝากช่วยเหลือเขาด้วยลุง
ได้
ก็ตอนนี้ที่ผมสำรวจกันมาก็ลุงอยู่ต่อไหม
ไม่ลืมอยู่แล้วพี่
ลุงอยู่ต่อหรือเปล่าครับ
อยู่ต่อ
เหลือเวลาที่นี่อีกไม่มาเท่าไหร่หรอก
ถ้าลุงอยู่ต่อ
ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ก็ได้
ทิ้งของไว้ให้
หรืออาจจะเป็นอาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวคุณบาร์ก็เข้ามาอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่เข้ามาอยู่ใช่เข้ามาอยู่ผมเข้ามาอยู่แต่ส่วนหนึ่งผมก็อยากทิ้งไว้กับลุงด้วยเผื่อไว้ช่วยเหลือ ผมอยากให้ลุงกางเต็นท์อ่ะผมจะเอาของทิ้งให้
พี่ไปหาเพื่อนพี่ก่อน
นี่มาตรงนี้ก็ได้ลุงผมรู้หรอกว่าผมไม่ผมจะไว้ใจลุง
ถ้ามีโอกาสผมจะแวะไปหาที่นู่นนะครับพี่
ได้ถ้าสมมติมีโอกาสได้เจอกันก็ทักทายกันแล้วน้องโอเคป่ะ
ได้ครับพี่เดี๋ยวผมจะไปหาพี่ที่แลนด์เขียว
พี่อยู่บ้าน
เอาเหรอขอโทษที
เอ้ยไม่อยากให้เศร้า จริงๆมันก็เศร้านิดหน่อยแหละแต่แบบว่าที่นู่นมันก็มีอะไรที่แบบว่าไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมไปตามหาพี่ที่แลนด์เขียวแล้วเขาก็พาผมเองอ่ะ
เออได้
หลามมานี่หน่อยมานี่หน่อยหลาม
ขอบคุณทุกอย่างเลยครับ
เรื่องเจ้าน้องสาวไม่เป็นไรได้แค่นี้เองค่ะถือว่าเป็นการแบบว่าที่เราได้เจอกันสอนใช้ชีวิตไง
ถูกต้อง
โอเคไหม
แต่คนแรกๆเลยที่คุยกับหนู
ไม่ต้องร้อง
อืม
อ้าวไปละ
อ่ะอ่ะ
เออ
เมื่อกี้ยังกอดกันอยู่เลย
ขอโท ษครับ
เออเมื่อกี้ยังกอดกันอยู่เลยอะหมดเลยอะนี่กับเฮเกียเป็นไงบ้างครับอ้าวเหมยอ่ะเหมยก็กลับอดีตด้วยป่ะครับ
ผมเจอนั่นคนเดียว
จอน จอน ไอจอน เหมยนี่ชื่อเหมือนแฟนมึงในอดีตเลยอะ
เฉินผมเจอไอ้นั่นอ่ะมันอยู่ที่แลบตรงไร่องุ่นอ่ะไอ้นี่
ปะงั้นกลับไปด้วยกัน
ผมมาสำรวจ อะไรที่แลบไม่รู้
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
ไม่มีใครนั่นเลยครับพี่ทุกคนเตรียมของจะไปสำรวจเขาวงกตแล้วพี่
เฮ้ยแล้วในอดีตเหมยพูดได้หรือเปล่า
เออ
ต้องทำไงไงเนี่ยพี่เฉินอยู่ปะ
อยากรู้อ่ะ
ให้เฉินคุยธุระอยู่ครับ
ได้อ๋อ
เฮ้ย อดีตพูดได้เหรอ
พี่หน่อยพี่จะได้ออก
อดีตพูดได้ปะ
พี่ต้องพากลับอดีตแล้วครับพี่
เจอไอ้นั่นน่ะมันอยู่เนี่ยอยู่ที่แลบ คนเดียวด้วย
ผมก็ confirm ไม่ได้แต่เฮียเฉินเรียกลงแล้วจะไปสำรวจอ่ะพี่แค่นั้นนะ
เออพี่รู้แล้ว
เหมือนพูดได้ด้วยเหรออดีตอ่ะ
เพราะว่าอดีตไม่มีกระดาษให้เขียน
อดีตไม่มีกระดาษให้เขียนแต่มีโทรศัพท์อ๋อมันก็พิมพ์ส่งกันได้ไม่ใช่เหรอ
มันลำบากกว่าไง คิดว่า
ลำบากกว่าอันนี้
เช็คให้มีอะไรเลยเดี๋ยวผมบอกนะ
โมงขึ้นมา
ไอโมนไปอยู่กับพี่เกียร์
เรื่องอย่างนี้ถ้ากลับอดีตไปจะชินเหรอเนี่ย
แต่ถ้าเหมยยังไม่กลับวงก็จะอยู่กับเหมยนะ
เฮ้ย
มันมีห้องใต้หลังคาด้วยข้างบนอ่ะชั้นสอง
ถ้าอดีตใครได้เจอกันทักทายกันด้วยนะ
ตรงนี้ใคร อดีตตรงนี้ใครรวยไหมฮะ
เออ
ตั้งหน่อย
ไม่
ใครรวย
อดีตตรงนี้ใครอยู่ที่เดียวผมไหม
ใช่เออแล้วรวยมีตังค์ครับผม
เออมีป่ะ
มีไหม ผมไม่น่ามาจากที่เดียวกันเลย
ถ้าผมกลับไปได้ผมเจอพี่ผมจะทักพี่ครับ
ได้น้อง แต่ถ้ากลับไปได้ผมไม่ใช่ร่างนี้นะครับผมเป็น
ถ้ากลับไปได้
หัวฟ้าแสกกลาง
กลับไปได้เรายังจะจำกันได้อยู่ไหม
มีแต่ไม่รวยโอเค
มีแต่ไม่รวยแบ่งคนละครึ่ง
เลย
ทำได้ทักทายกันดีให้โค้ดลับไง NW
ใช่คนครับ
ขอขนมกับยาหน่อย
กระเป๋าอยู่ข้างหลัง
310
อะไรกับอะไรนะ
ขออาหารขนมแล้วก็ยานิดหน่อย
แต่ข้าก่อน
แต่ครับนะฮะแปลก
นี่ก็คือคนมาจากวัดหมดเลยเหรอ
ไม่น่าใช่นะ ว่า
ๆ
อย่างที่ถามว่าทุกคนใครอยู่ที่เดียวผมบ้างมีแต่มีไม่เยอะมั้ง
น้ำเรามีเยอะไหม
แต่เรามาจาก multiverse นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่พี่นิกก็มาจาก multiverse หนูมาจากวัด
เอานิกอยู่ multiverse เหรอ
อ้าวเรามาจากวัดหลักเหรอ แล้วกลับไปในอดีตเราได้เจอกันไหม
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเราจะได้เจอกันไหม แต่หนูเคยทำงานเป็นหมอดูที่นู่นนะ
อ๋อ
ใช่ แต่หนูอ่ะ หนูบอกเลยว่าหนูไม่ชอบพี่เกียวพี่เกียร์ discredit หนู
โอเคกูรู้ละ
ฮะ
อ๋อกูรู้ละกูรู้ละกูรู้ละคนนี้คือใครกูจำอดีตได้ละ
เกียว
พี่เกียร์
เกียร์อ๋อ
discredit หนูกับพี่ดำ แต่ว่าพี่ดำอ่ะไม่เชื่อ แล้วพี่ดำก็เลยจ่ายมา500,000
ไอตีฟน้อง น้องไง ที่ดูคนเนี้ยเนี่ยไอตีฟอะไอตีฟอะ ตีฟน้องชายอะ
พี่เกียร์มาพูดจาไม่น่ารักแล้วหนูก็ร้องไห้เพราะเขาพูด
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว
หนูก็เลยเกือบแบบ
เราเคยดูให้พวกพี่ปะ
ใช่
ที่ยืนดูหลายๆคนปะ
คือหนูจำไม่ได้ว่าดูให้ใครบ้างหรอก
แต่เยอะแต่เยอะอะ
แต่ว่าหลายคนอะ แต่ว่าหนูไม่ค่อยได้ดูแล้วช่วงเนี้ยเพราะแบบ
เสีย self
ไม่กลับมาแล้ว self ว่ามันกลับมาแล้ว
อ๋อเอ้ยงั้นมาดูให้หน่อยดิ
แต่แบบ
เดี๋ยวดูให้หน่อยดูให้หน่อยดูให้หน่อย
ไง
งั้นดูให้หน่อยดิ
ฮะ
ดูให้หน่อยดิ
ไปใช่ป่ะ
ไม่เอา
เอ้า
ดูในสนาม
ดูว่าไม่ให้พี่โทรกลับไป
โอ้โห
เป็นไรไหม
เฮ้ย ติด
มาดีมาดีนะหนู
ไม่แล้วกลับไปเจอที่นู่นก็ได้ไง ไอ้บ้ามีทางออกไหมอ่ะเพื่อน
ได้เจอคงงานตู้ได้กันอีกเนาะ
แล้วเจอที่นู่นแล้วหนูก็ทักพี่ได้ไงถูกไหม
พี่บากลับไปไว้ผมตรงนี้ด้วยนะพี่
เฮ้ยไว้
อะไรนะ
แต่มันก็ไม่เหมือนที่นี่หรือเปล่า
มันไม่เหมือนที่นี่
แล้วที่นี่ใครจะดูแลหนูใครจะเอาปืนให้หนูล่ะ
ที่นู่นหนูขออาวุธโทนี่ดิ
ที่นู่นขอปืนเลย
ใช่ที่นู่น
หนูขอปืนเลยไอ้ตัวนี้จะเอาปืนอยู่เลย
เจสโน
อยู่ที่นู่นเราก็ดูแลกันได้ ใช่ดิ อยู่ที่นู่น มันก็เหมือนที่นี่แหละ เราก็รู้จักกันเหมือนที่นี่อยู่ดี ถูกป่ะไอ้บา
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง
คนนี้เขาดูดวงด้วยไหมเนี่ยแต่ถ้าสมมติอดีตเราเจอกัน เดี๋ยวพี่จะให้เราดูฟรีให้แก๊งพี่หน่อยโอเคป่ะ
อันนี้คือดูฟรีหนูเหนื่อยแย่เลยดิ
ดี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 
ผมคิดดีนะอันนี้
ดีดีเพื่อน
พี่บาอย่าลืมกลับไปซื้อปักกี้นะพี่
เออซื้อแน่น้องบักกี้อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมมา เดี๋ยวพี่มาไปลาเดี๋ยวพี่มัน
เนี่ยเราทำเราแต่งแบบนั้นเลยเนี่ยสีเหลืองๆนั่นน่ะ
พี่เช็คข้างบนแล้วยัง